วันนี้มาตอบคำถามลูกค้านะครับ มีน้องคนนึงถามว่าเวลาจับคอร์ด C add 9เนี่ยไม่บอด แต่จับคอร์ด C แล้วบอดเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เบื้องต้นนะครับสันนิษฐานเลยนะว่าเวลาจับคอร์ด C add 9เนี่ยน้องน่าจะจับเป็นฟอร์มประมาณนี้เนาะแต่เวลาพอจับคอร์ด C เนี่ยโอกาสที่มันบอดเนี่ยเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นที่ตำแหน่งนิ้วนะครับ โดยเฉพาะ นิ้วชี้นะครับที่มันอาจจะงุ้มไม่มากพอจนทำให้มันไปแตะกับสายหนึ่งนะครับ ในขณะที่ถ้าเราจับคอร์ด C add 9เนี่ยนิ้วก้อยโดยธรรมชาติโดยตำแหน่งมันจะงุ้มได้เยอะกว่า โอกาสที่นิ้วมันจะไปติดสายอื่นมันก็น้อยลงเนาะมันเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียงบอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแก้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยครับ ไล่ดูเลยนะ สมมุติเวลาจับคอร์ด C แล้วบอดเนี่ยเส้นไหนที่มันบอดนะครับ 5 4 3 2 1ถ้าสมมุติเส้น 1 บอดเนี่ยก็แปลว่านิ้วชี้เราเนี่ยแหละเวลาจับเนี่ยมันไปทับกับเส้น 1 ก็ต้องพยายาม ปรับตำแหน่งนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็งุ้มนิ้วชี้เข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่บอดแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ต้องระวังก็คือพยายามนะครับ อย่าให้เล็บยาวเกินนะ เพราะถ้าเล็บเรายาวเกินเนี่ยก็อาจจะทำให้การกดเนี่ยมันไม่แน่นพอแล้วก็ทำให้เสียงบอดได้เหมือนกันครับ